กราบสวัสดีสบายดีเด้อท่านผู้ชมและ เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องสาวไกสาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้สาวไกก็สิดำนาเป็นมื้อแรกของปีเลยเนาะ ฝนตกกะ สามสี่มื้อเรียนติดก็ยังบ่ได้แดด ตอนนี้แม่ของสาวไกเพิ่นก็ดำแล้วเนาะพี่น้องดำคนเดียว กำลังพากันทยอยลงไปดำซอยเพิ่น มาเบิ่งมัดกาของเฮากันน้อยๆเนาะกาสั่น ทางนี้เพิ่นก็ดำแล้ว น้ำเต็มไห่เต็มคันเบิดเลย เพราะว่าฝนตกสามสี่มื้อเรียนติดเลยบ่ได้หยุดเนาะ แดดบ่มีเลย ซักเครื่องตากเครื่องนี่เครื่องก็ฮอดบ่แห้ง ไถไว้แล้วดำบ่ได้เนาะ น้ำหลายโพด ปานหนองเลยเนาะพี่น้องไหนากะ น้ำเต็ม ต้องจูบน้ำออกก่อนจักกะตายเนาะ ยังแปลงบ่ได้กะบ่ได้ดำนาให้นี่ ถ้าแปลงจักได้พุ่นละจังสิจูบน้ำออก ถ้าบ่จูบก็ดำบ่ได้ เพราะว่าเป่งออกบ่ได้เนาะ เป็นนาต่ำ ทางเทิงนี่ก็บ่มีน้ำเนาะ น้ำบ่ถึง ซักลุงดำ ตอนนี้สาวไก่ก็สิลงดำนาแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเลยเนาะ นี่ ไห่ใหญ่เติบ หน้ากระบาดเนาะลานคูด <laughs> เห็ดดำอยู่ เพอบ่ได้
มันได้รับปากตัดออกก็ได้แล้วว่า
กากะสั้นๆ สีดำก็ต้องได้จูบน้ำออกก่อนเนาะจึงดำได้ ยากน้ำน้ำลายอีกกับฝนตกก็ได้โอ้ย มาดำนาสอยสกายเด้อพี่น้อง น้ำบ่มีน้ำให้นี่
ให้มีบัดน้ำไร
บัดให้มีน้ำผัด ท่วมฮอดก้าเนาะดำเฮาบ่ได้ต้องได้จูบออก บัดให้บ่มีก็ซักลุ่มดำ นี่พี่น้องก้าก็สั้นสั้นสั้นโพดเนาะ ดำใส่นี่ค่ะพ้นบ่ตกแดดนี่ตายเลยเด้ ก้าบ่งามอลีปีนี้ แต่ว่าดำห่างโพดบ่จักเนาะค่อย ต้องได้สีดำแบบนี้เนาะ ดำบ่มีน้ำ สิจูบน้ำเศร้านี่ผัดจักตายเนาะพี่น้อง
จากเฮามันบ่ได้ตายจากเฮา
ดำลงมาหอดน้ำแล้วเนาะบัดนี้ก็สิดำง่ายแน่เนาะ ก็สิเร่งเครื่องเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
วิน เอารถเข็นวิน มาวิน
ดำนาก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ให้มันเป็นคนขี้คร้าน มึงมาเอายังห่ำมาวิน มานาวิน
มาเด้อพี่น้องมาดำนาสอยสาวไกเด้อ ดำนากับบ่หลายคนเนาะดำนาสี่ห้าคน หาก็ลงมือดำกับมือนี่เป็นมือแรกเลยเนาะ
มึงมาเอายังห่ำ ฮะ ฮะ ไข่แม่ ไข่แม่กันนะฮะ
แข็งบอลอ่อนป้า
แพง
โอ้ยขาดขาด
ลืมเบิ่งไพ่อย่างกายปะนี่
เกิดมาโหลดขาดค่ะ
ก็แพงบ่
ดำคราวเดียวกับเบิดก้ามัดหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าก้าน้อยแล้วก็เฮ็ดมัดน้อยอีก
แข็งเด้ เวทงานแล้วบอกว่าอยากขาดผักแล้ว
ฮะ
เวทงานแล้วบอกว่าอยากขาดผักมันแข็งแถวนี่
แพงก็บอกแพงก็ได้ดอก
นี่ก็แล้วแหละแคมดอนนี่นี่
สิเก่งใช่ป่ะป้า
โอ้ยก็แล้วแหละตีแค่จอดรถ ป้ากับพ่อเพียงพอ เมื่ออยู่เถียงผูก
เพื่อสิสุดหน้าหนึ่งเนาะดำนา มักยาวๆนาก็ให้บ้างใหญ่ๆ
เดี๋ยวนะมันเอามึงดอก
คือกันบ่
เจ้าว่าไปแล้ว สามมือยังไม่ได้แล้ว
บ่ได้คือกันแหละ
เฮ้ยบางแน่ท่วมมาเลยฮะ
มีมีโพดนะเนาะบ่มีแล้วก็บ่มีอหลี
คำบ่มีกาจูบจะจะตายมันเงินเป็นล้านสองล้าน
ชิวะ เอาก่อนซะสิ
อ่ะหนึ่งสาม
ดำเด้อดำเด้อแข็งนะนั่น เจ้าเพราะว่าแข็งบ่
ดินก็เป็นดินทรายเนาะพี่น้องอยู่ในนี่ มีน้ำแต่ก็อยากแข็งเนาะ
อืมเพิ่นหยิบเลย
ป้าหน้านาข่อยคือใหญ่แต่บัดนี้ พอกินหน้านาจะบ่ เบิ่งมัดก้าพี่น้อง กำน้อยๆเนาะ ดำข้าวเดียวก็เบิดแล้ว มัดที่สามยังบ่สุดหน้า
น้องพนม
ฮะ แม่ของสกายเพิ่นดำนาไว้ได้ที่สุดและผู้เดียว
ดังเขินแล้วเว้ย
น้ำก็คือน้ำคลองนี่ อุ้ยตายแล้ว
อืม
ตกตกเหลือเกินถ้าบ่ตกก็บ่ตก
<coughs> บัดบ่มีก็จมหามัน
ข้าตาแหกกับงัวควายกินเบิด
บัดบ่มีบัดจมหามันบ่
ยังห้า บ่มันหยุดแต่สิทำคนเนาะ
สีเมื่อยๆเลยพี่น้อง ดำนามือแรกของปีเนาะ ไข้แน่แต่ว่าลม บ่แดด เบิดหมัดที่สี่แล้วยังบ่สุดหน้านาเนาะยังบักยาวๆหนึ่ง ลานจับกล้องให้สาวไก่เนาะถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ สาวหนุ่ยคนงาม สาวหนุ่ยเพิ่นได้ลงมาดำนาซอยพี่น้อง มือโลกาเพิ่นก็ลงมาเพิ่นก็ลงมาซอยเนาะมือดำนาก็ลงมาดำซอย เพิ่นก็เป็นเอื้อยของสาวไก่นั่นแหละเนาะ ลูกป้า แข็งแล้วพี่น้อง ดำก็บ่ไหวเลยเนาะ
บ่มีลักลุงว้าไปแม่แอนไปลักลุงฮะ
มียังสารดำจก
น้ำจก
ดำก็ต้องเน้นหัวมือเนี่ยเนาะพี่น้อง บอนแข็งก็แข็งแข็งเอาแท้เอาว่ะ ให้หนึ่งกระดำแล้วแหละเนาะ สาวไก่ก็ ลงไปดำนาซอยป้าอยู่ข้างกันเนาะหาก็ขึ้นมา สิมาดำนา ตัวเองเนาะบัดนี้ พ่อของสาวไก่หาก็ขาดแล้ว ขาดบ่ทันเนาะ หากระดำแล้วให้หนึ่ง พ่อเพิ่นกำลังสิจูบน้ำออก ปะ
ปักนี่เลยนะ
เอ้า
กูมาลูกนะมันให้ฮะ
บ่ดำเท่าไหร่บ่แม่นดำแต่พุ่นลงมาพี่ ให้นี่น้ำแบบพอเพียงเลยเนาะ อ่อนให้นี่ ดินลม สาวหนุ่ยกับพี่นางของสาวไก่เพิ่นกระดำแล้ว จูบน้ำแล้วพี่น้องตอนนี้ เบิ่งเนาะ ไร่นาแบบบ่มีบ่อนเป่งเลยบ่มีทางเป่ง ต้องได้จูบออก ฝนหยิบแล้ว ครึ้มครึ้มเนาะ มีแต่โงนฝน
ไถนาเฮาบ่ไถให้เขา
นี่ เด็กน้อยก็ลิ้นเต็มอยู่ จูบน้ำกินปลาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาดำไห่ที่สามเลยไห่ตัวพ่อเพิ่นจูบน้ำ น้ำก็ยังหลายคือเก่าเนาะ บกน้อยเดียว ดำนาหาคน แข็งบ่โอเค <laughs> ปานดำอยู่หนองเนาะ ดำไหนาก็ได้ น้ำจนสิท่วมเข้า ตอนนี้ก็ดำแล้วเบิดสามไห่แล้วเนาะพี่น้อง ก็สิพากันขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ สาวไกก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดี